คือบ่ละอายแก่ใจแหน่พี่น้องเอ้ยยังทักไปถามบอสบิ๊กเนาะครับว่าผิดอีหยัง โตเจ้าของคือบ่ฮู้จักว่าโตเจ้าของเฮ็ดอีหยังลงไปครับไปเว้าหยังแหน่ ยังไปบอกนะครับว่าเว้าคือคนทั่วไปบ่ได้เว้าให้บ่ได้ว่าให้บัดผู้อื่นว่าคือบ่ไปเฮ็ดอีหยังเขาแน่เนาะครับ พี่น้องฟังแล้วนะครับรู้สึกว่าจั่งใดครับกับคำเว้าของมาดามคนนี้ครับ มันแม่นอยู่บ่ครับญาติโกโหติกาเพิ่นติ บอสบิ๊กเล่าเว้าชัดเจนนะครับบ่เคยสิไปกินข้าวร่วมวงหรือว่าอิหยังเจอกันก็ทักทายกันในแชทอิหยังเป็นธรรมดาบ่เคยเลยนะครับ นี่ล่ะคิดว่าโตเจ้าของสำคัญขนาดไหนถึงไปกล้าเว้าบุคคลอื่นแบบนี้ แบบนี้ล่ะครับเอาว่ากันไปให้มันจบอยู่ศาลให้มันฮู้ไปเลยครับว่ามันจั่งใดคนเขาฮู้เบิดล่ะครับเว้าเกี่ยวกับผู้ใดกันแน่พิมพ์มาครับพิมพ์มาหลายๆนั่นล่ะมันเห็นสิเป็นหลักฐานชั้นดีแชทเข้าไปคักๆครับเว้าเลยว่าตัวเจ้าของบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดนั่นว่าเบิ่งครับตัวเจ้าของเว้าหยังบ่หรือบ่เว้าคลิปนี่นะครับมันคือหลักฐานที่ชัดเจนอย่างมากครับตัวเจ้าของเว้าเองออกหน้าออกตาครับฮู้เบิดครับว่าผู้ใดเป็นคนเว้าเนาะครับเว้าจั่งใดเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับพอเว้าแล้วเนาะคนเพิ่นกะแฮงโหลดไว้นะครับเอามาตัดเอามาเว้านี่แหละครับมาฟังนี่แหละว่าเจ้าเว้าอีหยังแน่นะครับมันต้องฮู้โตได้แล้วครับว่าตัวเจ้าของเว้าอีหยังแน่ผิดหรือบ่ผิดเนาะครับเนาะอันนั้นก็ว่ากันในทางชั้นศาลเลยมันจังสิฮู้ต่อครับว่าตัวเจ้าของผิดหม้องใดอืมถ้าบ่ซั้นก็สิเว้าไปเรื่อยๆเว้าอย่างอื่นคนพวกนี้สิบ่ฮู้จักตัวเจ้าของเด้ครับอืมแล้วก็บ่ได้ว่าต้องการให้เว้าให้ลาวดีหรือบ่ดีหรือว่าให้คนไปทัวร์ลงอดีตภรรยาลาวเราก็บอกว่าเราก็บ่เคยได้คิดได้เว้าบ่ได้ว่าจั่งซั้นเนาะครับนี่คือความชัดเจนของที่บอสบิ๊กเล่าเว้าออกมาเนาะครับหลายๆคนก็เบิ่งไลฟ์สดนั่นล่ะครับว่าเราเว้าแบบใดเพราะว่ามันก็เป็นแต่เดือดแทนลาวอยู่ดอกครับ มันเป็นอีหยังจังไปเว้าหวังดีขนาดใด เป็นกลางขนาดไหน เว้าให้คนอื่นฮู้ ฮู้หยังเขาใช้สมองของเขาคิดดอกบ่ได้จำเป็นต้องเจ้ามา เป็นคนเว้าว่าจังซั่นมีคนต้องไปเชื่อคำเว้าของเจ้า หรือเว้าแค่ต้องการขายปลาแดกแค่นั้นบ่ แสงเจ้าต้องการแค่นั้นแม่นบ่ แล้วอยากให้คนอื่น มอง บอสบิ๊กเล่าบ่ดีหรือว่าบ่มีอีหยังมามาหาเกาะหานั่นหานี่ เมียกินจังซั่นหรือ ฟังคำเว้ามันซื่อ ว่าจังไดแน่เจ้าเป็นคนเว้าเอง นี่ที่ทักแชทมาว่าพี่น้ำกังโกรธจังซั่นจังซี่ ลองให้ เขาไปเว้าเจ้าเบิ่งเถียง เจ้าสิรู้สึกเครียดบ่สิสูนบ่ โอ้ยเบิ่งมาดามนี่แหน่มันบ่มีหยังมันมามีแต่อีหยังมามันบ่มีมันไปหาเกาะผัวกินหาจังซั่นจังซี่เออ เราเจ้าสิรู้สึกแบบใดเนาะครับถ้าคนไปหาเว้าหาว่าเจ้า มันต้องเบิ่งนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะครับความรู้สึกคนนี่การด้อยค่าเล็กๆน้อยๆจำไว้เด้อครับ แค่นิดเดียวมันก็สามารถเป็นไฟได้ คนเฮาถ้าเว้าบ่ คิดนี่ หรือว่าบ่แม่นญาติพี่น้องกันเลยมาเว้าจะแม่นญาติพี่น้องเขาก็บ่เว้ากันดอกครับบ่เอามาว่าดอกจังซั่นจังซี่มันบ่มีหยังมาจั่งซั่นถ้าปานนั้น มันสิอยู่นำกันยากแล้วล่ะครับ นี่แหละคือสิ่งที่คิดว่าตัวเจ้าของเว้าถูกตัวเจ้าของเว้าเป็นกลาง กลางบ่ากลางบ่อกลางดงนี่ครับนั่น อืมเดี๋ยวไปเจอนั่นล่ะครับอยู่ศาลมันจังสิฮู้ว่ามันเป็นแบบใด คนพวกนี้บ่เคยขึ้นศาลเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกครับต่อหน้าบัลลังก์นี่มันสิเป็นจังได เหวอครับสิมีแต่โอ้ยยกมือพุ่นล่ะครับ เริ่มไหวมาตั้งแต่รปภ.พุ่นแล้วครับ ส่วนสิขึ้นมาขึ้นศาล เดี๋ยวมันก็ประมาณมันสิเจอครับ นี่ล่ะต้องให้ได้แบบนั้นครับคนประเภทนี้ จังสิ รู้สึกตัวบ่หรือว่าแฮงสิมาอีกเอาก็ดีครับให้มัน หนักๆไปเลย เอามันแบบ อยู่บ่ได้ไปเลยครับ ต้องให้เด็ดขาดครับพวกนี้แต่บ่ซั่นมันก็สิมาเว้ามาว่าอีกเรื่อยๆมันบ่จบบ่สิ้นครับมันแฮงสิว่าตัวเจ้าของดังอีกมันแฮงเอาไปใหญ่ได้ใจไปเรื่อย บอกง่ายๆเชือดไก่ให้ลิงดูครับ มันก็มีนี่แหละเพิ่งมาโพโวมานี่ เออ สาระแนเข้าไปเองครับ ทั้งๆที่เพิ่นก็บ่ได้ยุ่งเกี่ยว อยากเฮ็ดอยากขายหยังก็ไปครับ วิธีการไผของวิธีการมัน แต่มาเว้าเฮ็ดให้เพิ่นบ่ดี ดูต่ำต้อยลงเนาะครับเนาะ มันแม่นอยู่บ่ เออ ถ้าว่าเชิงสร้างสรรค์ เอ่อ อันนี้จักหน่อยก็บ่ว่าล่ะครับ ติชม เออ ถ้าจั่งซั้นก็ยังอันนี้นี่ อันนี้บ่แม่นเลยเดะ มันเว้าถึงเก่าๆบ่มีหยังมา มาจั่งซั้นจั่งซี้ มาเพราะนั้นเพราะนี้ มันเป็นเรื่องกงการของเจ้าอยู่บ่ที่ต้องมาเว้าแบบนี้แหมครับ มันบ่มีเดะ แต่คนเป็นหยังคือไปเว้าอยากให้มันมีซั้นเดะ แปลกใจคนประเภทนี้เนาะครับ คิดว่าตัวเจ้าของแน่ คิดว่าสิหากินแบบนี้โดนๆไง ขายปลาแดกก็อย่าเฮ็ดแบบนี้ครับ ของเจ้ามันคักขนาดนั้นเลยบ่ หือ อยากรู้คือกันเด้ครับ เดี๋ยวเจ้าอย่าสิคิดว่าเจ้าสิอยู่สำบายครับที่นี่ เดี๋ยววีรกรรมเจ้านี่ บอกเลยว่าคักกว่าแมคโครครับขุดขึ้นมา มีสิ่งที่เขาเจ้าขุดขึ้นมาหลายนะครับ อืม นี่แหละคือตัวตนของเจ้าสิเริ่มเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็มีบ่กี่คนนะครับที่ไปโอ้ยสู้สู้สู้เอาโลดครับ อืม ก็คือมันมี เอฟ ซี คนละฝั่งเนาะครับ ให้กำลังใจอยู่หั่น ให้กำลังใจกันไปครับ เขาก็ฮู้เบิดแล้วว่ามันจั่งใด เรื่องจริงคือเรื่องจริงครับ เนี่ยสุดท้ายมันก็เวรกรรมมันก็จ่องเข้าคอตัวเจ้าของตัวครับ มันหนีบ่พ้นดอกครับ อย่าสิคิดว่าเว้าแล้วมันสิจบง่ายๆ ก็ฮู้อยู่ตัวซุมื้อนี่มันโซเชียลมันเร็ว สุดท้ายนะครับ ปลาหมอตายเพราะปากครับ สุภาษิตนี่ยังใช้ได้เสมอครับ